คุณนายเจ้าค่ะคุณนายเจ้าขา
เป็นไงล่ะ
ถาวร พรทวีครับ
เรียกพวกผม ออกมานะมีธุระ อะไร
สายฝนพรทวี
คุณนายเรียก จนลิ้นละลัวเรียกผมมาเป็นผัวหรือไง
ดาวตลกฮาตลอดยอดยาใจครับ
เอาแล้วคุณนายเรียกทำไมเล่า
พูดอะไรพูดอะไรเนี่ยฮะไอ้ดอก
แล้วก็แต่งดูคุณนายก็แต่งตัวสิเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้นะเนี่ย
เป็นไง ใช่
เป็นไง
แต่พักนี้มาเจอคนชงคนใช้ก็เริ่มแต่งตัวซะแล้ว
ไอ้แดงแก
ถูกต้อง
แล้วจะให้คนใช้คิดยังไงกับคุณนายล่ะครับ
อันนี้จะพูดหมายความว่ายังไงดูดิเนี่ย
เออ
คุณนายสวย
ไอ้ทอง
แล้วคุณนายคิดยังไงเนี่ยใส่ซะเขียวอีเลยเนี่ยโอ
เออ อ้าว้
ยนี่โอ้เล็กกลางวันใส่เขียวอีดูนี่ดำแผลบเลยเนี่ยแขนเขินเนี่ย
เนี่ยมึงเรียกเขาเขาเรียกว่าคนเนี่ยคนหูตาไม่กว้างไกล
ทำไมอ่ะ
งานกลางวันเนี่ยเขาต้องใส่สีที่มันชัดเจนเพราะว่าแม่เขานั่งหลบอยู่ตามต้นไม้บางทีเขาไม่เห็นหรอกลิเกใครเป็นใคร
ตอน
เออ
เพราะว่ากูใส่สีนี้ปุ๊บแม่รู้แล้วว่าอีเนี่ยตัวตอแหล
แรก ฮะ
เออ
เออ
ฉอล้อ
เออสอเลาะ
แต่ว่าคุณนายใส่อย่างนี้ก็ดีนะ
เป็นยังไงวะ
เออ
นั่งกันสามคนเนี่ย
เออ
แม่แม่คงคิดว่าขับรถติดไฟแดงมั้ง มีเขียวมีส้มมีแดงด้วยอ่ะ
แหม
เออ
เออ
ที่มาวันนี้นะ
คุณนายครับคุณนาย
อะเอออะไรอะไร
มีของมาฝากให้ครับ
เอ้ยจริงกันนะ
ผม
เนี่
เออ
ผมผม
ยดูดูไอ้แดงเขาเป็นตัวอย่างสิ
ผมลืมหยิบมาครับ
ดูไอ้แดงเขาเป็นตัวอย่างไอ้แดงเนี่ยเขาว่าไปแล้วเนี่ยถึงเขาจะเอื่อยเฉย
เขาว่าคุณนายบ้านรวยไม่ใช่เหรอครับ
เออรวยสิแหม
คุณนายเป็นคนใจบุญน่ารัก
เออบุญกุศลทำตลอด
เขาเขาเขาฝากพระป่ามาให้
กระเป๋งนี่ของคุณนาย
คุณนายล้วนๆเลย
โอ้สลามสลายจ๋าฉันเป็นคนแขกจ้า
โอ้ไอ้ผีเอ้ยเห็นกองพระป่าไม่ได้เชียวพวกมึงเนี่ย
โอ้โห
ขอบคุณน้องสาวนะคะลูก
โอ้โห
เดี๋ยวทำกลางคืนทำกลางคืน
เออ อ่ะขอบคุณครับ
เออ
เออ
มีรางวัล
คุณนาย
อะไร
โอ้โห คุณนายเนี่ยเชื่อไหมโอ้โหทุกวันเนี่ยคุณนายเนี่ยสวยเอาสวยเอาเลย
ทำไม โอ้ ก็แหมฉีดตรงนู้นดึงตรงนี้ตลอดเวลามันจะไม่สวยให้รู้ไป
เออ แล้วชาวบ้านแถววัดลาดสิงห์เนี่ยเขาลือกันให้แซ่ดเลยคุณนายเอ้ย
หรือยังไงวะ
เขาลือว่า
เขาลือว่าคุณนายเนี่ยได้กับผม
ว้าย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่างนั้นเลยนี่มึงแก้ข่าวเขาหรือเปล่า
โอ้
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงโอ้โหเขาบอกว่า
เออมึงแก้ไปเลยมึงแก้ไปเลยมึงพูดว่าไงบ้างแก้ไป
ผมผมจะแก้ทำไมเล่าข่าวเนี่ย
อ้าว
ผม
ทำไมอะ
ผมไม่อยากแก้หรอก
ทำไมถึงไม่อยากแก้
ก็ผมอยากได้กับคุณนาย
แหม ไอสัตว์ละเลว
มึงนี่เนาะไฟสูง
เออ
จ้องเชยผี
หยอกหยอกหยอกคุณนาย
จะหวดคุณนายกูซะแล้ว
แต่คุณนายเนี่ยนะ
เออ
ตรงนี้ก็ตึง
เออตึง
หน้าผากก็ตึง
ตึงหมด
ตึงฉีดมาหมดอะฉีดมาหมดเลย
คางก็ตึง
ตึงตึง
อีกหน่อยนะคุณนาย
เออ
หูก็ตึง
ไม่ต้องอีกหน่อยตอนนี้ก็เริ่มตึง
แต่ว่าคุณนายเนี่ยสวยนะเนี่ย
คุณนายสวยเสียอย่างเดียวไม่ไม่มีผัวไม่มีผัว
เอ้ย ไม่รู้ ทำไม
ก็ใช่อะสิ
ไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าเลือก
เนี่ยแล้วคุณนายเนี่ยกระโปรงก็สวยเนี่ย
เลือกอยู่ฮะ เออกระโปรงสวย
เออ
แก้มก็ยุ้ย
แหม
เออ
แขนก็ตึง
เออสวย
ตึงไปหมดเนี่ย น่ารักอันน่าหยิกอันน่ารัก สะบึงสะบัดเหลือเกิน
เอา
โจกจับเพียงนิดเพียงนิดทำปัดโจกจับเพียงนิดเพียงนิดทำปัดแน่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 
เอา
ตอแหลสะบัด หยอกหยอกหยอกคุณนาย